สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ผมบ่าวลีครับจากช่องบ่าวลีทีวีนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหลังหวยออกนะเรามาคุยกันนะครับ เห็นไหมครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับที่ผมทำไว้ สองพฤษภาหกแปด สองหนึ่งสาม สามแปดแปดนะครับ สูตรที่เอาหลักแสนหลักร้อยหลักหน่วย แล้วก็หลักหน่วยล่างบวกกันนะที่ได้เก้ากับศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ครับมาศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าเข้าเต็มๆนะครับ แต่ก็เข็มขัดสั้นครับคาดไม่ถึงคาดไม่ถึง ว่าจะมาสองตัว ผมก็มาคัดออกมา ได้เป็นหกเก้านะเห็นไหมหกเก้าอีกหกห้าตัวนึงเพื่อนให้มา ครับที่ไหนได้มาสองตัวเลยครับผมนะครับ เห็นไหมครับ ที่เข้ามา กี่งวดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนับดูนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามงวดเข้าไปแล้วครับเนี่ยงวดที่สิบสามนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้ามาตรงๆและที่มาตรงๆนะครับกี่งวดมาดูนะครับ งวดที่ งวดที่ออก สองสองหนึ่งนะครับได้หนึ่งสองเห็นไหมครับ อันนี้เข้าตรงๆเลย ออกสองสองหนึ่งได้หนึ่งกับสอง แล้วมาอีกงวดหนึ่งนะครับได้แปดกับเก้าเห็นไหมครับ แปดกับเก้า แปดเก้าสี่ แต่มาอยู่ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับ อีกงวดหนึ่งได้เจ็ดกับแปดนะครับ ออกหกแปดเจ็ดนะครับมาสองตัวเลยนะครับ ออกหกแปดเจ็ดนะครับ หลังจากนั้นหลุดนะครับหลุดมาเข้าล่าง แปดห้านะครับเห็นไหมครับ บนออกสองสองเจ็ดได้ห้ากับหกออกแปดห้านะครับ งวดต่อมาได้หกกับเจ็ดก็เข้าล่างอีกศูนย์หก ได้หกกับเจ็ดมาหกศูนย์หกนะครับบนสามแปดแปด แต่ว่างวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปได้เก้ากับศูนย์ครับ สามศูนย์เก้าเลยครับสามศูนย์เก้านะครับ เต็มเต็มเลยครับผมนะครับ สามศูนย์เก้านะครับล่าง แปดเจ็ด ครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรนะที่ก็เข้าเหมือนกันนะครับ วันนี้เอา หลักหมื่นกับหลักพันแล้วก็หลักหน่วยบวกกันนะครับนะครับ งวดที่ผ่านก่อนโน้นนะสองหนึ่งสาม สามแปดแปดก็เอาหนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกแปดเป็นสิบสองได้สองกับสามนะครับ มาหลักร้อยครับ สูตรนี้เข้าหลักร้อย ได้สองกับสามมาสามศูนย์เก้านะครับ สามศูนย์เก้านะครับมาสามครับ อันนี้ก็เข้าหลายงวดนะครับสูตรนี้นะครับสูตร มาดูครับเข้ากี่งวด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามงวดที่สิบสามเหมือนกันครับ สองสูตรนี่ยาวเลยครับงวดที่สิบสามเหมือนกัน นะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับสูตรหนึ่งนะ สูตรบนนะครับ วิ่งล่างแต่พลิกมาบนนะครับนะครับ สูตรนี้สองสองตัวล่างนะครับ ได้หนึ่งกับสองมาห้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งกับสองมาสองสาม สี่กับห้ามาห้าหนึ่ง ครับห้ากับหกมาห้าศูนย์ สามกับสี่มา ห้าสี่ สามกับสี่มาสามสอง ห้ากับหกได้ห้ากับหกมาสามหก แล้วงวดสองกับสาม ออกมาพลิกขึ้นบนสองสองเจ็ดนะครับเห็นไหมครับ แล้วต่อมาอ่า ได้แปดกับเก้า ก็มาสามแปดแปด และงวดที่ ผ่านไปนะครับ ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ได้เก้ากับศูนย์นะครับ มาศูนย์เก้าเห็นไหมครับ มาศูนย์เก้านะครับ นะครับศูนย์เก้า นะครับ มาดูนะครับ ก็คือนะครับจับเอาหลักร้อยหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มา บวกกับ หลักสิบของท้าย สามตัวนะท้ายสามตัว หมุนครั้งที่สองนะครับนะครับ สูตรนี้ก็เข้านะครับ และอีกสูตรนะครับอีกสูตรนะครับ วิ่งบนนะครับมาดูครับ สูตรนี้ได้แปดกับเก้านะที่ผมบอกว่าแปดมาแล้วงวดที่แล้วออกสามแปดแปด เพราะฉะนั้น ผมก็บอกเก้า แน่นอนตัดแปดไปก็เหลือเก้าตัวเดียว นะครับ มาตามนัดเลยครับ สาม ศูนย์เก้านะครับมาหลักหน่วยนะตัวเก้า ครับ มาเต็มเต็มเลยครับผมนะครับ สูตรนี้ก็ นะครับ เอาหลักแสนนะครับหลักแสนบวกกับ หลักหน่วยล่างนะครับง่ายๆแสน บวกกับหลักหน่วยล่างอย่างงวดที่ผ่านมาที่ออกสองหนึ่งสาม สามแปดแปด หลักแสนคือสองนะครับหน่วยล่างคือศูนย์หก หกบวกกับสองก็เป็นแปดได้แปดกับเก้า ออกสามศูนย์เก้านะครับ แถมออกล่างเลยต่างหากแปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดนะครับล่าง แปดเข้านะครับได้แปดกับเก้า เก้าเข้าบนแปดเข้าล่างนะครับ เข้าทุกสูตรเลยนะห้าสูตรยกเว้นสูตร หลักร้อยระยะสั้น สูตรหลักร้อยระยะสั้นนะครับ ที่หลุดไปนะครับที่ว่าสี่กับห้ามาห้าหลุดสามห้าหกสาม ได้หกกับเจ็ด ออกหกแปดเจ็ด ได้สองกับสามออกสองสองเจ็ด ได้สองกับสามออกสามแปดแปดวันนี้ได้สี่กับห้า มาสามศูนย์เก้านะหลักร้อยไม่เข้านะครับ หลักร้อยระยะสั้นอันนี้หลุดไปนะครับก็จะพับไปก่อนนะครับ สำหรับสูตรอื่นก็เข้าเต็มๆนะครับ เต็มเลยนะครับ ทั้งหมด สี่สูตรสี่สูตรนะครับสี่สูตร อีกสองสูตรนะถึงสิบสามงวดติดกันเลยนะครับเห็นไหมสิบสามงวด นะครับยังไงเดี๋ยว เอามาตามกันต่อนะครับสำหรับ สูตรที่ ได้เก้ากับศูนย์เห็นไหมครับ ได้เก้ากับศูนย์ นะครับ มาศูนย์เก้า นะครับ มาสองตัวเลยนะครับสูตรนี้นะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ งวดที่จะถึงนี้ก็ต้องเอางวดปัจจุบันที่ออกนะครับ สองห้าหนึ่งนะครับ สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้านะครับ ล่างก็คือ แปดเจ็ดนะครับ หน่วยล่างนะครับบวก หน่วยบนร้อยบน นะครับ แล้วก็หลักแสนบนนะครับ อันนี้งวดของวันที่ สิบหกกค หกแปดนะครับมาบวกกันดูนะครับ หลักแสนสองบวกสาม เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเก้า เป็นสิบสี่สิบสี่ บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด ก็เอาหนึ่งมาครับ นะครับ อันนี้ต้องรอนะครับ หนึ่งมิยอนะครับ ได้หนึ่งกับสองนะครับ งวดต่อไปนะงวดหนึ่งมิถุนายน นะครับ มิถุนายนหกแปดนะได้หนึ่งกับสองนะครับ บนนะครับ สูตรนี้ยังเข้าบนอยู่นะครับ ที่หัวงวดที่สิบสามนี่งวดที่สิบสี่นะครับสิบสามเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเต็มๆนะครับ นะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ งวดที่สิบสี่ก็คือหนึ่งมิถุนายนนี้ได้หนึ่งกับสองนะครับ เอาละครับเพื่อนๆขอ เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดตามให้บ่าวลีด้วยครับถ้าชอบ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ